โบไปได้อันนี้มาอยู่ตลาดบักใหญ่ๆเห็นบ่เพื่อนๆนี่เดี๋ยวโบสิมาซอยกินจุนี่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้าเพื่อนๆนี่แก้คาวก่อนจ้าแก้คาวอุ้ยแก้คาวจ้า นี่จ้าเพื่อนๆจุ อืมซีนออนขนาดเลย เจียวบีขมๆ อืม เดี๋ยวมาลองเบิ่งอันนี้เพื่อนๆแบบนี้นะ นี่จ้าเพื่อนๆคือเก่า อืม อืมซีนเห็ดตอนน้อยๆเดี๋ยวบอกกล้ากินตอนใหญ่นี่จ้าเพื่อนๆ อืมแซ่บขมอำน้ำจ้ะ ทิ่มซีนลงไปนี่ นี่จ้า อืม แก้คาวเพื่อนๆแก้คาว สุดยอด